ครับแล้วเราก็จะมาทำวันนี้เราก็จะมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ยายด้วยนะคะ
เอามีโศกมีลาภด้วย
โอ้ดินคือ
โอ้ย นี่มาเอาขึ้น อะไรอ่ะ มาขอเอาน้ำเพิ่นนี่
โอ้บึ้ง บึ้งบึ้ง
หันไปทางไหนตะวันออกอยู่อ่ะ
เกือบออก
หันไปทางไหน
ออกอยู่นี่
ยันนี่
เขียนเลขเอาถิ่มลูกนี่เนาะเพิ่นน่ะ แม่ถ้าเขียน0ถึง9เพิ่นเคลียร์ขึ้นมาให้เนาะมื้ออื่นมื้อเช้ามาเบิ่งไปเขียน0ถึง9ย่อยัดลงไป
เขียนหน่อย
แล้วมื้อเช้าก็จังมาเบิ่งว่าเพิ่นเคลียร์ขึ้นมายามใด มื้ออื่นเขาก็มา
เราขอหวยเรามาขอเลขตรงนี้บอก
เออ
ได้
รูบึ้งรูบึ้ง
อ๋อรูบึ้งคืออะไร
บ่เคยบ่เห็นจักเทื่อนี่นี่
ภาษาไทยหนูเนี่ย
กำลังเห็นนี่มาเที่ยวอยู่เอาลงไปมาบูชาบ่เห็นจักเทื่อ
อ้าวอีหลีนี่นี่
หาดูยากเลย
อันนี้รูบึ้งคือรูอะไร
หาดูได้ยาก
บึ้งมันแมงมุมแมงมุมยักษ์
แมงมุมยักษ์ คล้ายแมงมุมยักษ์
เออ เอาเขียนเลข0หอเลข9มาถิ่มใส่แล้วเพิ่นสิเคลียร์ขึ้นมาให้เอาอีหลีเด้
หันไปทางออก
เดี๋ยวก็กระดาษกับปากกามาเขียน
หันไปทางออก เออหันไปทาง
หันทางตะวันออก นี่ งูบักใหญ่นึงมันไม่ได้น้อยนี่
นี่คือรูบึ้งนะครับรูแมงมุมใหญ่นะครับ
ออกแล้วนั่นแหละ
ความเชื่อของคนเรานะของชาวบ้านนะคะบอกว่าให้เอา เขียน แล้วก็ หยอดเข้าไปหยอดเข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาจะ เอาเลขให้เรา
ให้โชคให้ลาภ
ให้โชคให้ลาภนะครับผม เขียนเป็นกระดาษนะครับ แล้วก็โยนเข้าแล้วก็เข้าไปในรูแล้วเขาก็จะเขี่ยขึ้นมาให้ เป็นตัวเลขนะคะ นี่คือความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะผมโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ หาดูยากหาดูยากมากๆเลยนะครับผมรูนี้นะครับผมเขาบอกว่าเพิ่งจะเคยเห็นนะครับรูบึ้งนะครับ หาดูยากมากๆขอโชคขอลาภด้วยนะจ๊ะ สาธุ จะไปขอหวยนะครับที่รูบึ้งนะครับ
ในมือนี่มีอะไรครับ
ในมือนี้มีเขาเรียกมีเลข0ถึง9นะครับผม ตามมาครับผม
อยากจะอธิษฐาน ขอโศกขอลาภเลขวันที่ 30 ธันวา พุทธศักราช 2563 ขอเลข ถ่ายรางวัลที่1 3ตัวตรงๆคันเลขจะออกตัวใดก็ให้เคลียร์ออกมาเด้อมีเลข0หอเลข9ขอให้
หลานเด้อ
โศกให้ลาภเด้อ
จะได้มีคนมา ทำบุญ และวัดจะได้เจริญรุ่งเรือง
5 6 7 8 9สาธุออกมาเด้อ
อันนี้คือรูบึ้งคือ หันออกมาทางทิศตะวันออกพอดีนะครับผม
เรามาลุ้นกันว่า3ใบที่จะออกมา
เป็นอะไรนะครับผม
ท่านจะให้เลขอะไร
ท่านจะให้เลขอะไรแล้วแต่วิจารณญาณนะครับของแต่ละคนนะครับผม คอยติดตามนะครับผมใครที่อยากได้โชคได้ลาภนะครับติดตามนะครับครูนนท์ Channel นะครับ